โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับใน map Blox Fruits เนาะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คฤหาสน์เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ แล้วก็ก่อนเปิดคลิปแล้วก็มาสุ่มผลกันนะครับทุกคน เรามาวัดดวงกันเลย เปิดคลิปเราจะได้ของดีกันหรือเปล่า 310,000อุ้ยเดดาร์กอยู่ทุกคน ไม่แย่ว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเราน่าจะมีแล้ววะใช่เรามีแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเก็บไว้ เมื่อวานเราก็เปลี่ยนเป็นผลมากๆนะครับทุกคน ผมว่าจะล่าเจ้านะเมื่อวาน แล้วก็ให้น้องเขาช่วยทำ skill ตื่นนะครับ แล้วก็เราทำไปแล้วเหลือ skill สุดท้ายนะที่ยังไม่ได้ทำทุกคน น้องเขาน่าจะติดธุระกันนะครับ ก็เลยไม่ได้มาช่วย skill สุดท้ายเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันโดยใช้ผลแมกมากันเลย มันจะรอดหรือเปล่า โลก3ฟาร์มด้วยผลแมกมาทุกคน คิดดูสิ ทุกคนว่ารอดปะเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็จะมาตามหาที่เสกแอดมินนะครับทุกคน ก็ยังไม่ได้สักทีนะที่เสกแอดมินหายากเหลือเกินฟาร์มเสร็จกี่โมง อุ้ย ฟาร์มเสร็จกี่โมง โอ้ไม่ตายด้วยดูดิ น่าจะลำบากเอาเรื่องอยู่ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ รอที่เสกแอดมินเกิดก็ได้ ไม่ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วขอผลใหม่ก็ได้นะทุกคน ดีที่มันไม่ใช่ผลแพงอะไรมากนะครับ แต่ก็เกือบล้านอยู่ทุกคน ก็แพงอยู่นะ ผลหนึ่งอะผลหนึ่งก็เกือบล้านอยู่เด้อเอาไงดีทุกคน เปลี่ยนไหม เปลี่ยนผลไหมเนี่ย ฟาร์มช้าอยู่นะเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงเลเวล 1925 แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไป quest ต่อไปได้แล้วนะ แล้วก็ถึงเวลา 10 นาทีแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราล่า Elite Monster กันก่อนเลย ตายไม่ drop ให้ด้วย quest เราก็อยู่ที่เดิมนะครับทุกคน แต่มันมาอยู่ตรงนี้แทนนะตรงนั้น ตรงป้อมตรงนี้ รอลงมาก่อน ผมว่าต้องเปลี่ยนผลว่ะ <laughs> ไม่น่าฟาร์มไหวว่ะตรงนี้ เราไม่ย่อท้อเว้ย นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงเลเวลไม่ใช่เลเวลสิ ฟาร์มถึง 10 นาทีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปตี Elite Monster กันเลย drop ไหม ไม่ drop เซ็งว่ะ อัพมาเวลเดียว ไม่ drop โอเคครับ ตอนนี้ 10 นาทีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวตี Elite กันเลย ไม่ drop ฟาร์มต่อดีกว่าทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงเลเวล 1950 แล้วนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนผลก่อน quest ต่อไปแล้วก็ตี Beautiful Pirate นะครับทุกคน ซึ่งมันอยู่ในต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะ แต่ว่าตอนบอสมันเกิดมันไปเกิดตรงนู้นเลยนะทุกคน เกาะไฮด้านะทุกคน เดี๋ยวผมมาเปลี่ยน ผลก่อน เดี๋ยวเราจะ re stat ด้วยเลยทุกคน เจ๋ว่ะ เผื่อจับมาได้ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ทุกคน เดี๋ยวขอไปรับ quest ก่อนเลย เมื่อกี้บอสช้างเกิดด้วยนะ เดี๋ยวผมตี Beautiful Pirate เสร็จแล้วผมมานี่เลย ตีช้างต่อเลย ซึ่ง quest มันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ ตรงอะไรล่ะ ต้นนี้นะครับทุกคน ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลย ฟึบ วาร์ปมาแล้ว ขอใส่นัวหน่อย บอสนี้มี2ร่างนะครับทุกคน เหมือนบอส โฮดี้นะ แล้วก็ เดอะฟามิโก้นะครับทุกคน มันจะมี2ร่างเนาะ อีกร่างหนึ่งมันก็จะเป็นร่างตอนหลับนะครับทุกคน มันจะมีร่างตอนหลับกับตอนตื่นนะ โหดมากเลยนะครับทุกคน บอสตัวนี้ ตีแรงเลยนะ ดูดิ ขนาดใช้พายเนี่ยทุกคน โคตรแรง เนี่ยทุกคน กลายร่างละ เอ้ยก็ไม่เท่าไหร่ เอ้ย ไม่เท่าไหร่ เลือดได้อยู่ทุกคน เลือดได้อยู่ ผมก็ครึ่งหลอดมาก็ครึ่งหลอดแล้วนะ โอ้ skill เดียว หายไปข้อนึง ได้อยู่ครับทุกคน โอ้ดูดิครึ่งหลอดแล้ว เอาดิ มาดิ เราพยายามอย่าตายนะครับ สู้กับบอสตัวเนี้ย ไม่งั้นมันรีเลือดไวมากเลยนะ เปิดฮาคิก่อนเลย มันจะ skill กัดได้หน่อยนึง ตึง ตึงแล้วไงอ่ะ โอ้ไม่ drop เพี้ยเลยเลย <laughs> ไปครับทุกคน ไปตีบอสช้างกันต่อเลยนะ แล้วก็ตีบอสเคียวนะครับ ใช้ Hollow Essence ที่เดียวกันเลย โอ้ย bug อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย bug อะไรเนี่ย เฮ้ย เกินไปว่ะ เดี๋ยวฟาร์มรออีกสักนาที2นาทีครับทุกคน เจอกันครับ
2,000 years later.
อ่ะทุกคนตอนนี้มันก็เกิดตรงนี้เลยนะ มันเกิดต่อหน้าผมเลยนะทุกคนเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวไปรับ quest ก่อนเลยครับทุกคน ไอ้เฮียแม่งเกิดต่อหน้าเลยหยามกันเกินว่ะ เย้ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหมัดกันครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำ ขาดำ V2 นะครับทุกคน Dark Step นะ โอ้ใช้ 5,000 ด้วยเลย เป็น Death Step นะครับทุกคน 2 ล้านกับอีก 5,000 นะ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่แพง ตังที่กูหามาแทบตาย <laughs> ตังที่กูหามาแทบตาย มึงเอาไปง่ายๆเลย ไม่ต้องบอก รู้อยู่แล้ว ไปเลยทุกคน เฮ้อไม่ drop อีกละ drop แต่อะไรก็ไม่รู้ ผ้าคงผ้าคลุมอยู่นั่นแหละ ไปครับทุกคน ฟาร์มกันต่อเลย mastery บังหน้าจอเลยมองไม่เห็นที่อะไรเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงเลเวล 1974 แล้วนะ เดี๋ยวผมล่า Elite Monster อีกตัวหนึ่งแล้วก็ เราก็จะเลเวล 1,700 เอ้ย 1976 ประมาณนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปล่าก่อนเลย แล้วเราก็จะไป quest ต่อไปกันเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ไปเกาะไหนแล้วนะ Hydra โอ้โห ไม่ drop อีกแหละ เดี๋ยวรับ quest ตรงนี้ เดี๋ยวตีบอสกันก่อนดีกว่าทุกคน โอเค เราไป quest ต่อไปกันเลยครับทุกคน อยู่ตรงไหนวะหน้า เกาะเต่าหรือเปล่า Reborn Skeleton อ๋อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะมีที่สุ่มกระดูกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเก็บกระดูกสุ่มกันเลย เผื่อฟุกได้เลยนะ เราจะได้เอาไปแลกเลยครับทุกคน นี่มันก็จะดับกระดูกนะครับ ครั้งหนึ่งสุ่มกระดูก ไม่รู้ใช้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอเก็บสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดู ไม่นานเท่าไหร่ครับทุกคน ไม่ยากเท่าไหร่นะ quest ตรงเนี้ย เพราะว่ามอนเกิดใกล้กันอยู่นะครับ เกิดไวอยู่ทุกคน เหมาะแก่การฟาร์มจริงๆเลย ตอนนี้เราก็ได้กระดูก เกี่ยอะไรเนี่ย4 อันแล้วนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ที่สุ่มกระดูกนะ มันก็อยู่ข้างในนี่เลยนะครับทุกคน นี่ เดดคิง เฮ้ย มีกระดูกไหม คุณมี4คุณสามารถซื้อได้ทั้งหมด10 ครั้ง ทุกๆ2 ชั่วโมง ตอนนี้ มีจำนวนการซื้อคงเหลืออยู่10 ครั้ง ใช้50นะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บแป๊บหนึ่ง มันจะมี EXP คูณ2ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใคร ไม่อยากเติมซื้อหรือว่าไม่มีโค้ดนะ ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับทุกคน ถ้าฟาร์มอยู่นะ แต่ส่วนมากถ้าฟาร์มมาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะ วิวตันแล้วมั้งถ้าไม่ใช่คนมาฟาร์มเกาะนี้นะครับ ไม่ก็ เรามาตีมอนเฉยๆก็ได้นะครับทุกคน ตีมอนเฉยๆแล้วก็เอากระดูกไปสุ่ม EXP แล้วค่อยไปสุ่มเกาะหลักนะ เอาไปสุ่มเอาไปตี quest หลักอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้นะทุกคนผมว่า เดี๋ยวผมขอเก็บกันเลยเผื่อโชคดีสุ่มครั้งแรก ขอ Hollow Essence ไม่ก็ Fire Essence นะ เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มแป๊บนึงครับทุกคน ไปทุกคนตอนนี้มีโจรสลัดบุกเกาะนะไม่ขึ้นเตือนผมเฉยเลย มันขึ้นเป็นข้อความตรงนี้นะทุกคน แต่มันไม่ขึ้นเตือนผมนะโคตรเหี้ยเลย เรามาตีดีกว่า ขออีกได้ปะ ขออีกได้ปะผลเสือคิซึเนะอะไรเงี้ย ขอได้ไหมล่ะ ผลเสือคิซึเนะเอาไปแจกเด็กๆเอาไปแจกน้องๆเนี่ยขอได้ไหม หึมขอได้ปะล่ะ ขอลุ้นเลย ขอลุ้นโอ้ไดมอนด์ว่ะ น่าเสียดายนิดนึง ดวงไม่ดีดวงไม่ดี เกิดพอดี ไม่ drop อีกแล้วไปครับทุกคนฟาร์มต่อกันเลย เนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มกระดูกได้70แล้วนะเดี๋ยวผมไปสุ่มให้ทุกคนดูเลย ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ ชึบ ไปทุกคนสุ่มกันเลย โอ้โหได้เงิน <laughs> เอ้ย สุ่มครั้งแรกได้เงิน หลุมศพ ขอพรได้นะครับทุกคน สวดมนต์เฮ้ย วิวอัพ โชคดีจัด เสียงโชค ไม่มีอะไร <laughs> โอเคครับไปฟาร์มต่อกันเลยครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็10 นาทีแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราฟาร์ม Elite Monster ต่อเลย drop เถอะโอ้ไม่ drop ตีบอสต่อเลยกู <laughs> ไม่สน รับ quest ก่อน จ้า ไม่ drop ของอีกแล้ว โอเคครับ ไปฟาร์มต่อกันเลยครับทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ไป quest ต่อไปได้แล้วนะครับ ก็ซอมบี้ Living Zombie อยู่ขวานี่เลยทุกคน ติดเลย ชึบชึบชึบ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย มันจะ drop กระดูกให้เราไหม drop นี่ว่า ซอมบี้มีกระดูกด้วยเหรอ มีดิ เป็นคนเหมือนกัน ลืม <laughs> โอ้มี6ตัวเองทุกคน เกิดช้านิดนึงนะ พอได้อยู่ครับทุกคน ไม่แย่เท่าไหร่ โอเค อีก10นาทีเจอกันครับ ทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลา10นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตี Elite Monster ก่อนเลย drop สิวะ แม่งไม่ drop อีกแล้ว ต้องใช้เสียงขู่เว้ย <laughs> Beautiful Pirate เกิดยังไอ้น้อง อย่าเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปลงดันกันต่อเลยนะครับทุกคน ช่วย ต้องหาตังม่วงแล้ว เอามานี่ก่อนเลย ไปกันเลยครับทุกคน อะไรล่ะ <laughs> ไม่เข้าหรือไง โอเค เจอกันตอนลงดันเสร็จเลยก็ได้นะครับทุกคน 2รอบเลยเนาะ ไปกันเลย จ้า โอเค ทุกคนลงครบ2รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตีมอน Elite กันต่อเลยครับทุกคน แหมช่วงนี้งานเยอะ อยู่ไหนเอ่ย Hydra ไม่ drop นั่นว่าแล้ว <laughs> น้องมาช่วยทุกคน เอ้ย มันยกเอ้ย drop อีกแล้ว ไม่ได้อยากได้เลย สวัสดีน้องชาย อยากได้เผาอะทุกคน เผา V4 อะ <laughs> เฮ้ย สมผลกี่นาทีเอ่ย 302,000 โอ้โห ได้ช็อปทุกคน <laughs> โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ตีมอน Elite ก็ไม่ได้ถ้วยอีกเลยนะครับจะหลังจากวันนั้นนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ฮาคิผมก็เต็มตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนหมัด เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนหมัด เปลี่ยนขา เปลี่ยนตีนนะ เปลี่ยนเป็นส้นตีน เป็นเดสเต็ปแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาร์ทมาถึง 304 แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นหมัดต่อไปได้แล้วนะครับทุกคน ใน part ต่อไปนะครับ อีก 100 mastery นะครับทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่จ้า